เป็นเวลา หกสิบหก ปีแล้วที่มนุษย์เนี่ยสร้างสรรค์เทคโนโลยีเกี่ยวกับอวกาศ ซึ่งเคยอยู่เหนือความเข้าใจของพวกเรามาก่อน จากสปุตนิก ดาวเทียมดวงแรกของสหภาพโซเวียต สู่การประดิษฐ์พาหนะ และเครื่องมือที่ช่วยให้มนุษย์รู้จักโลกและดาวดวงอื่นๆมากขึ้น แล้วในปัจจุบันมีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่ช่วยมนุษย์โลกในการสำรวจอวกาศ ปัจจุบันไม่ใช่แค่รัสเซีย อเมริกา และจีนเท่านั้นนะครับ ที่สามารถสร้างเทคโนโลยีอวกาศล้ำๆได้ ในหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยก็เล็งเห็นว่าเทคโนโลยีอวกาศ นอกจากนำความรู้ใหม่ๆ มาสู่มนุษย์โลกแล้ว มันยังก่อให้เกิดการซื้อขายแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจภายในประเทศด้วยอีกทางหนึ่งครับ พวกเขาเนี่ยจึงยอมลงทุนเพื่อการผลิตเทคโนโลยีนอกโลกที่มีมูลค่ามหาศาล อย่างดาวเทียม และยานอวกาศ อย่างที่เราเห็นเห็นกันในทุกวันนี้นั่นแหละครับ คลิปนี้ผมจะขอยกตัวอย่าง หก เทคโนโลยีที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อศึกษาเรื่องราวทั้งในโลกของเรา จนไปถึงดินแดนอันแสนไกล Lunar Flashlight เป็นเทคโนโลยีของ นาซา ด้วยจุดประสงค์เพื่อการค้นหาพื้นผิวน้ำแข็งในหลุมอุกกาบาตบนดวงจันทร์ โดยสิ่งนี้มันสำคัญมากนะครับ เพราะว่าน้ำจากแหล่งน้ำแข็งเนี่ยสามารถนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของเชื้อเพลิงสำหรับยานอวกาศที่จะขึ้นมาสำรวจบนดวงจันทร์ รวมถึงสามารถนำมากรองเป็นน้ำดื่มสำหรับนักบินอวกาศได้ด้วย ความน่าสนใจของเจ้าเครื่อง Lunar Flashlight นี้ก็คือ มันเป็นยานลำแรกที่ใช้ Green Monopropellant ซึ่งเป็นเทคโนโลยีจรวดเคมีที่ไม่ต้องใช้ตัวออกซิไดซ์แยกเพื่อการเผาไหม้ เรียกได้ว่าเป็นยานปลอดสารพิษกว่ายานลำอื่นๆมากเลยทีเดียวครับ โดยการทำงานของไอ้เครื่องนี้นะครับ มันจะส่องเลเซอร์เพื่อหาตำแหน่งที่มีร่องรอยของน้ำแข็ง บริเวณขั้วโลกใต้ของดวงจันทร์ เพราะว่าบริเวณนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยความมืดที่แสงเนี่ยเดินทางไม่ถึง เมื่อฉายแสงเลเซอร์ลงไป ถ้าบริเวณนั้นมีน้ำแข็ง มันก็จะดูดกลืนแสง แต่ถ้าเลเซอร์นั้นยิงไปกระทบพื้นผิวที่เป็นแร่ริโกลิต มันก็จะเกิดการสะท้อนแสงออกมาครับ Laser Communication Relay เป็นระบบการสื่อสารเครื่องใหม่ผลิตโดย นาซา ซึ่งเจ้าเครื่องนี้จะใช้ระบบการสื่อสารด้วยเลเซอร์ ซึ่งต่างจากเครื่องเดิมที่ถูกติดตั้งอยู่นอกโลก โดยเครื่องเดิมจะส่งสัญญาณการสื่อสารด้วยคลื่นวิทยุเท่านั้นครับ เหตุผลในการสร้างไอ้เจ้าเครื่อง Laser Communication Relay นี้ก็คือ การส่งสัญญาณการสื่อสารด้วยเลเซอร์จะส่งข้อมูลกลับมาได้เร็วกว่าปกตินั่นเอง ปัจจุบันไอ้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยถูกติดตั้งอยู่เหนือพื้นผิวของโลกประมาณ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้า กิโลเมตร และถูกควบคุมโดยวิศวกรประจำฮาวายและแคลิฟอร์เนีย แต่ก็ยังอยู่ในช่วงการทดลองอยู่นะครับ ซึ่งถ้าหากทดลองสำเร็จ ในอนาคตเราอาจจะสามารถโหลดไฟล์หนักๆเนี่ยลงคอมพิวเตอร์ ได้ภายในระยะเวลาไม่ถึง หนึ่ง นาที เพราะระบบนี้สามารถเพิ่มความจุของการส่งข้อมูลมายังโลกหรือแบนด์วิดท์ได้มากกว่าเดิมหลายเท่าเลยแหละครับ อี แอล เอส เอ ดี หรือชื่อเต็มๆก็คือ Astroscale End of Life Services by Astroscale Demonstration เออผมว่าเรียกสั้นๆนั่นแหละครับดีละ เออไอเครื่องที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีในการช่วยค้นหาซากของยานอวกาศและช่วยกำจัดขยะอวกาศไปในตัวครับ โดยตัวเครื่อง อี แอล เอส เอ ดี จะใช้แม่เหล็กในการดูดยานที่ลอยอยู่ในอวกาศเข้ามาติดกับตัวเครื่องก่อนจะเผาไหม้ตอนที่อยู่ในบริเวณชั้นบรรยากาศชั้นนอก โดยกระบวนการทั้งหมดจะถูกควบคุมจากห้องปฏิบัติการภาคพื้นดินอยู่ตลอดเวลา และก่อนที่จะนำมาใช้จริงเนี่ยพวกเขาก็ได้มีการทดลองตรวจจับและดูดซากยานอวกาศจำลองอยู่หลายครั้งจนเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการปรับปรุงเจ้าเครื่อง อี แอล เอส เอ ดี จนประสิทธิภาพของมันเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับขณะที่ว่ามันสามารถตรวจหาเศษซากของยานจำลองได้ในระยะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรโดยใช้เซ็นเซอร์นำทางซึ่งเทคโนโลยีของมันเนี่ยก็ทำให้คนในวงการสนใจเอามากๆเลยนะครับเพราะถือว่าเป็นความสำเร็จใหม่ในการให้บริการบนวงโคจรและในอนาคตเนี่ยพวกเขาหวังว่ามันจะทำงานได้มากกว่านี้จนสามารถกำจัดขยะนอกโลกได้อย่างเต็มรูปแบบจริงๆครับ ดาวเทียม สวอต หรือในชื่อเต็มว่า Surface Water and Ocean Topography ซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยองค์การ นาซา ทำหน้าที่สำรวจระดับน้ำบนโลกเพื่อคาดคะเนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศทั่วโลกโดยวิธีการที่ดาวเทียม สวอต ใช้ก็คือ มันจะวัดระดับน้ำของแหล่งน้ำที่หลากหลายทั้งอ่างเก็บน้ำแม่น้ำทะเลสาบและมหาสมุทรเพราะระดับน้ำเนี่ยสามารถบ่งบอกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพอากาศและฤดูกาลซึ่งจะมีความละเอียดสูงกว่าเทคโนโลยีเดิมที่ใช้ดาวเทียมวัดตามเส้นหนึ่งมิติในขณะที่ดาวเทียม สวอต สามารถยิงเรดาร์ส่องทะลุเมฆหมอกได้และสามารถวัดพื้นผิวน้ำในรูปแบบสองมิติได้อีกด้วย ทางด้านนักวิจัยก็ใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่ได้จากดาวเทียม สวอต มาทำเป็นแผนที่และพวกเขาก็จะได้รู้ว่าพื้นที่ไหนแห้งแล้งมากเกินไปจนสมควรที่จะแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องเข้าไปจัดการนั่นเองครับ ส่วนใหญ่พวกเครื่องที่เล่ามาก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เอาไว้สำหรับใช้ค้นคว้าหาข้อมูลเก็บข้อมูลต่างๆจากนอกโลกการค้นหาหรือการศึกษาต่างๆก็เพื่อการค้นหาทรัพยากรใหม่ให้เพียงพอต่อมนุษย์ในอนาคต เพื่อการคงอยู่ของมนุษยชาติและโลกของเราต่อไป แต่นอกจากการหาทรัพยากรแล้วการป้องกันโลกของเราก็สำคัญไม่แพ้กันครับถ้าเพื่อนๆเคยกังวลว่าวันใดวันหนึ่งจะมีอุกกาบาตหล่นลงมาใส่โลกของเราก็ไม่ต้องคิดมากไปนะครับเพราะว่าถึงแม้จะยังไม่มีวิธีในการกำจัดอุกกาบาตพวกนั้นแต่องค์การนาซาก็ได้สร้างเครื่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้เราเตรียมตัวในการรับมือกับพวกมันได้ ไอ้เจ้าเครื่องที่ว่าเนี่ยก็คือ WISE และ NEOWISE เริ่มที่เครื่องแรกที่ถูก นาซาส่งขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่เมื่อปี สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบเอ็ด WISE หรือในชื่อเต็มว่า Wide Field Infrared Survey Explorer มันเป็นยานอวกาศที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นกล้องโทรทัศน์นอกโลกที่คอยสอดส่องวัตถุต่างๆที่อยู่ใกล้ๆโลกโดยใช้ความยาวของคลื่นอินฟราเรด ต่อมาในปี สองพันสิบสาม นาซาได้ปล่อยยานลำใหม่ขึ้นไปที่มีชื่อว่า NEOWISE ความสามารถของมันก็คือการระบุตำแหน่งของวัตถุที่ใกล้โลก ไม่ว่าจะเป็นดาวหาง อุกกาบาต ดาวเคราะห์น้อย ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อโลกในอนาคต โดยยานลำนี้จะคำนวณขนาดและระยะทางที่วัตถุนั้นจะเข้ามาใกล้วงโคจรของโลก ซึ่งเราเนี่ยอาจจะต้องยกความดีความชอบให้กับไอ้เจ้า NEOWISE เลยนะ เพราะมันเนี่ยสามารถระบุวัตถุที่อาจจะเป็นอันตรายต่อโลกของเราได้มากราวๆ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ชิ้น ตั้งแต่ นาซาได้ปล่อยมันขึ้นไป แต่ถึงยังไงมันก็ยังเป็นเหมือนกับกล้องโทรทัศน์ ซึ่งมันไม่สามารถทำอะไรกับวัตถุใกล้โลกได้เลย นอกจากการค้นหาและระบุตำแหน่ง เรื่องการศึกษาและการหาวิธีการกำจัดวัตถุเหล่านั้น ก็คงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเทคโนโลยีอื่นๆต่อไปนั่นเองครับ ตัวอย่างเทคโนโลยีนอกโลกชิ้นสุดท้าย เป็นโปรเจกต์ที่แปลกตาแถมยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมตามสไตล์ญี่ปุ่นอีกด้วย นั่นก็เพราะว่านี่เป็นโปรเจกต์สร้างดาวเทียมจากไม้นั่นเอง โดยโปรเจกต์นี้ชื่อว่า The Lignosat Spacewood ของมหาวิทยาลัยเกียวโต และสถานีอวกาศนานาชาติ แน่นอนว่าเหตุผลหลักๆ ของการอยากใช้ไม้มาทำดาวเทียม นั่นก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม ความสะอาด และก็ราคาที่ไม่แพงเท่าเหล็กและโลหะชนิดอื่นๆนั่นเอง พวกเขาทำการทดลองปล่อยไม้ออกไปในสูญญากาศของอวกาศเป็นเวลา สิบ เดือน และพบว่าไม้ไม่ได้บุบสลายหรือแตกออกเป็นชิ้นๆเลย มันยังคงรักษาสภาพได้เหมือนเดิม ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมาก เพราะอย่างที่รู้กันว่าในอวกาศเนี่ยมีทั้งอนุภาคพลังงานสุริยะ รังสีคอสมิก และสภาพอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง แถมท้ายที่สุด ดาวเทียมทุกดวงที่ถูกปล่อยออกไป มักจะถูกเผาไหม้ระหว่างตอนที่กลับสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งถ้าเป็นดาวเทียมที่ทำจากโลหะ ก็อาจจะหลงเหลือเศษซากอยู่บ้าง และอาจจะต้องถูกนำไปกำจัดด้วยขั้นตอนที่ยุ่งยาก แต่ถ้าเป็นดาวเทียมที่ทำมาจากไม้ ทางทีมวิจัยเนี่ยก็ค่อนข้างแน่ใจว่ามันจะถูกเผาไหม้ได้อย่างสมบูรณ์ หรือในกรณีที่มันยังหลงเหลือเศษซากอยู่ เราก็สามารถนำมากำจัดบนโลกได้ง่ายขึ้น ซึ่งไม้ที่ได้รับการยอมรับว่าแข็งแรงทนทาน และมีความคงตัวของมิติที่สุดต่อสภาพสุญญากาศในการทดลองครั้งนี้ก็คือ ไม้จากต้นแมกโนเลีย ซึ่งเป็นต้นไม้ในแถบเอเชียตะวันออก หิมาลัย อเมริกาเหนือ และอเมริกาใต้ ที่มีลำต้นไม่หนามาก แต่มีความสูงได้มากถึง สามสิบ เมตรเลยทีเดียวครับ จริงๆ แล้วยังมีเทคโนโลยีล้ำๆอีกมากมาย ที่ถูกมนุษย์สร้างขึ้นเพื่อศึกษาในสิ่งที่ห่างออกไป ด้วยความอยากรู้อยากเห็น และความสามารถของมนุษย์ทำให้พวกเรารู้เรื่องราวของสิ่งที่เคยเป็นปริศนา และเคยเป็นเรื่องยากสำหรับผู้คนในอดีต ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศยังไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอน ในอนาคตเราคงได้เห็นดาวเทียมและยานอวกาศเจ๋งๆ อีกมากมายแน่ๆเลยครับ ถ้าเพื่อนๆ มีเทคโนโลยีเกี่ยวกับอวกาศเจ๋งๆ เพิ่มเติม ก็ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ และตอนนี้เพื่อนๆ สามารถสนับสนุนพวกเราโดยตรงผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่ สวัสดีครับ